เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ ขอนำธรรมีกถา ในการสร้างที่พึ่งของชีวิต อันเป็นเกาะ นำนาวาชีวิต ถึงฝั่งแห่งความสงบเย็น เป็นประโยชน์ เกาะของชีวิตนี้ มีทั้งเกาะโดยพื้นฐาน คือในชาติปัจจุบัน และเกาะอันวิเศษ อันเป็นเหตุไปสู่ปรโลก อย่างมีความสุข ที่พึ่งของชีวิตเป็นที่เราทุกท่านปรารถนา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่พึ่งโดยพื้นฐานในชาติปัจจุบัน ดังวลีโบราณที่สอนว่า พ่อแม่ก็แก่เฒ่าจำจากเจ้าใช่อยู่นาน จะพบจะพ้องพานเพียงชั่ววันของคืนวัน ประการนี้บ่งชี้ว่า คนเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ไม่ได้ปรารถนา ที่ต้องการให้ลูกให้หลาน มาเทิดทูนมาบูชามาดูแลชุบเลี้ยงหรือบำรุงเลี้ยงชีวิต แต่บัณฑิตท่านแนะนำว่ากิจทั้งสาม ถ้าเราในฐานะลูกหลานอนุชนคนรุ่นหลัง สามารถทำได้ ก็จะเป็นที่พึ่งให้กับพ่อให้กับแม่ปู่ย่าตายายได้อย่างงดงาม ดังวลีโบราณกล่าวว่ายามมีกิจหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา ยามเมื่อถึงคราตายวายชีวา หวังลูกยาช่วยปิดตาคราสิ้นใจ พ่อแม่ก็มีความหวังอันน้อยนิดเพียงแค่สามประการ ประการที่หนึ่งยามมีกิจก็หวังเจ้าเฝ้ารับใช้ รับใช้ในที่นี้ไม่ใช่เราเป็นทาสเป็น คนที่ต้องมาทำตามใจของพ่อของแม่ แต่บางสิ่งบางอย่างที่พ่อแม่สามารถพึ่งพาเราได้ ท่านก็ไหว้ท่านก็วาน ให้เราได้ช่วยกันเพื่อ แก้ไขปัญหา ได้ช่วยกันเพื่อ เติมเต็ม และก็ร่วมกันเพื่อสร้างที่พึ่ง ประการนี้บ่งชี้ว่า ยามมีกิจหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ประการที่สองยามป่วยไข้ก็หวังเจ้าเฝ้ารักษา กายที่ป่วย ก็เป็นเรื่องของพยาบาลของหมอ ที่จะดูแลบริบาลรักษา แต่ใจเนี่ย เป็นเรื่องของลูกของหลาน ดังที่พระท่านกล่าวว่า คนที่โชคดีคือมีลูกมีหลานเป็นผ้าห่ม นอน ก็อุ่นใจ กินก็อิ่มท้อง พอลูกพ่อหลานคอยเฝ้ามองอยู่ กับอายุขัยของพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่สูงขึ้นสูงขึ้น ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษานี้เป็นที่พึ่งในชาติปัจจุบัน ยามเมื่อถึงคราตายวายชีวา ก็หวังลูกยาช่วยปิดตาคราสิ้นใจ เจ้าหน้าที่ ศาสนพิธีเจ้าหน้าที่สัปเหร่อ ก็ทำในสิ่งที่ตนเองถนัดมีความเชี่ยวชาญและมีน้ำใจไมตรี แต่บางครั้งบางที ก็ต้องอาศัยลูกหลาน ได้ช่วยกันจัดการศพได้ช่วยกันบำเพ็ญกุศล เพื่อไม่ให้ศพเหม็นไม่ให้ศพเปื่อยไม่ให้ศพเน่า ไม่ให้ศพเป็นศพอนาถา ที่พึ่งประการนี้แหละ เป็นที่พึ่งโดยพื้นฐานในชาติปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่พึ่งอันน้อยนิด ที่ลูกที่หลานสามารถสร้างอิทธิฤทธิ์ด้วยความกตัญญู ยามมีกิจฝังหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา ยามเมื่อถึงคราตายวายชีวาหวังลูกยาช่วยปิดตาคราสิ้นใจ ทั้งสามประการนี้เป็นที่พึ่งเป็นเกาะของชีวิต ที่จะประคับประคองนำนาวาชีวิตให้ถึงฝั่งแห่งความสงบเย็น เมื่อวันหมดลมหายใจ แต่ที่พึ่งอันประเสริฐเป็นที่พึ่งที่นำพาไปสู่สุคติสัมปรายภพ กล่าวคือมีทั้งความสุขในชาติปัจจุบัน และมีทางที่ไปดี ในปรโลกชาติหน้า ในทางพระพุทธศาสนามีธรรมีกถามีธรรมะ อันวิเศษอยู่สี่ประการ ประการที่หนึ่งอุฏฐานะคือความขยันหมั่นเพียร ความขยันหมั่นเพียรเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ ของมนุษย์ทุกลมหายใจ บุคคลใดก็ตามปรารถนาความสำเร็จบุคคลใดก็ตามปรารถนาความร่มเย็นของชีวิต สิ่งหนึ่งที่เป็นส่วนผสมผสานคือความขยันหมั่นเพียร ความขยันหมั่นเพียรนี้ภาษาพระใช้คำว่าอุฏฐานะสัมปทา ดังที่โยมคุ้นหูเป็นประจำว่า ขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ประการนี้แหละ คือผู้ที่สร้างที่พึ่ง ด้วยการขยันทำมาหากินและขยันทำมาหาเก็บ หากินอย่างเดียวคงไม่ใช่ที่พึ่งอันยั่งยืน แต่ถ้าหากินด้วยหาเก็บด้วยจุนเจือสงเคราะห์ญาติมิตรครอบครัวด้วย นี่แหละเป็นที่พึ่งแห่งการขยันด้วยความเพียร ที่พึ่งประการที่สอง คืออัปปมาทธรรมความไม่ประมาท คนที่ไม่ประมาทคือคนที่ฉลาดในการดำเนินชีวิต ไม่ใช่ว่าอายุมากอายุน้อย จะเดินถึงสถานีปลายทางของชีวิตคือความตาย อายุมากอายุน้อยไม่ใช่ข้อจำกัดว่าคนคนนั้นจะสร้างที่พึ่งได้มากน้อยกว่ากัน เด็กทารกวัยหนุ่มสาว เกิดมาห้าเดือนห้าปี สิบปียี่สิบปี สามารถสร้างที่พึ่งด้วยความไม่ประมาทได้เช่นเดียวกัน กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่มีอายุไขก้าวล่วงหกสิบปีเจ็ดสิบปีแปดสิบปีไปแล้ว โบราณท่านจึงสอนว่า ความไม่ประมาทนี่แหละ เป็นที่พึ่งเป็นเกาะของชีวิตที่ยั่งยืนและร่มเย็น พระพุทธเจ้าผู้เป็นสัทธาเทวมนุสสานังกล่าวคือเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ยังเน้นย้ำด้วยปัจฉิมโอวาทว่า เธอทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ความไม่ประมาทจึงเป็นที่พึ่งอันเกษมของพุทธบริษัท โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม่ประมาทในวัย ไม่ประมาทในการทำงาน ไม่ประมาทในการคบมิตร และไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ความไม่ประมาททั้งปวงนี้ เป็นที่พึ่งที่ยั่งยืนและร่มเย็น ที่พึ่งเกาะที่สาม ความสำรวมระมัดระวัง ญาติโยมหลายท่านที่กำลังติดตามรับชม คงจะตั้งคำถามในใจว่าพระคุณเจ้า ความสำรวมไม่ใช่ความประมาทหรือไง ความไม่ประมาทก็คือคนที่มีความสำรวมใช่ไหม ความไม่ประมาทก็เป็นความฉลาดในการดำเนินชีวิต แต่ความสำรวมระมัดระวังเป็นความเฉลียว ในการดำเนินชีวิต คนฉลาดอย่างเดียว อาจจะเอาตัวไม่รอด แต่ถ้ามีความเฉลียวด้วยคือมีความสำรวมระมัดระวัง คุณโยมนึกภาพเต่าตัวหนึ่งนะ เขามีหัวมีหางมีแขนมีขา เขามีช่องทางที่ต้องเผชิญกับความสุขความทุกข์กับโลกภายนอกหกช่องทาง วันหนึ่งมีสุนัขจิ้งจอกวิ่งอ้อมตัวเต่าอยู่ จะกัดกินขาเต่าก็สำรวมขาเก็บขาเข้ากระดอง จะกัดหางเต่าก็หดเก็บเข้าไปในกระดอง จะกินมือเต่าก็สำรวมเก็บมือไว้ในกระดอง จะกัดหัวให้ขาดให้มันตายกันซะตอนนี้แหละ เต่าก็เก็บหัวเข้าไปในกระดอง สำรวมระมัดระวังอยู่กับชีวิต ไม่เอาชีวิตไปประทะไม่เอาชีวิตไปชนะคะคานไม่เอาชีวิตไปต้องเอาเป็นเอาตาย สุนัขจิ้งจอกวิ่งอยู่ครึ่งวันโยม เหนื่อย เพราะคนที่จ้องจะทำร้ายคนอื่น จะมีความเหนื่อยในจิตใจมากกว่าคนที่คิดจะให้อภัย เต่าไม่ตายท่าน เก็บมือเก็บหางเก็บแขนเก็บขาเก็บหัวอยู่ในกระดอง เต่าก็มองชีวิตด้วยความสำรวมว่า ถ้าเราเอาหางออกไปเอาแขนออกไปเอามือออกไป เอาหัวออกไปเดี๋ยวสุนัขจิ้งจอกก็กัดกินเราก็ถึงกับชีวิต ความสำรวมประการนี้ พระโบราณท่านอุปมาสาธกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะหกก็คือสิ่งที่เราต้องสำรวมระมัดระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หูเรา ฟังโน่นฟังนี่ฟังนั่นจริงบ้างเท็จบ้างปลอมบ้างถูกบ้างผิดบ้าง เราก็ไปตัดสินเราก็ไปเชื่อ โดยเราไม่สำรวมระมัดระวังหู โบราณจึงเพิ่มความเป็นโฉมตรูเป็นความงดงามของสุภาพสตรีด้วยการให้เอาต่างหูมาห้อยไว้ เอาทองคำมาถ่วงไว้เอาเพชรเอาพลอยมาประดับไว้ ฟังหูไว้หู ทำหูให้เป็นอัญมณีทำหูให้เป็นสิ่งที่มีค่าอย่าทำหูให้เป็นถังขยะ ประการนี้แหละคือความสำรวมระมัดระวัง สำรวมวาจา ไม่พูดจาให้ใครเสียหน้าไม่พูดจาให้ใครเสียความรู้สึก ไม่พูดจาเจรจาให้ใครเขาต้องเสียใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการดูถูกดูหมิ่นดูแคลน ดูอะไรก็ดูให้ถูกแต่อย่าไปดูถูกคน ทำอะไรก็ทำให้ถูกแต่ต้องถูกต้องไม่ใช่เพียงแค่ถูกใจ ประการนี้คือความสำรวมระวังเป็นความเฉลียวในการนำนาวาชีวิตถึงฝั่ง ที่พึ่งประการที่สี่ คือการข่มใจ ขันติคือความอดทน เป็นความงามภายนอก คนที่มีความอดทนนี่จะสงบเย็น ไปนั่งที่ไหนที่นั่นก็เย็นไปยืนที่ไหนที่นั่นก็งามเดินไปทางไหนที่นั่นก็มีแต่ไมตรีมิตรภาพ แต่อดทนเนี่ย ควบคุมกาย แต่อดกลั้นธรรมะนี่ควบคุมจิตใจ จิตใจของเรานี่ท่าน โดยเฉพาะพื้นฐานอย่างยิ่ง เมื่อมีสติสัมปชัญญะ สติรู้ตัวรู้คิดสัมปชัญญะนี่รู้เท่าทันอารมณ์ ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะระลึกได้รู้ตัวถึงพร้อม มีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิด อิทธิฤทธิ์ก็จะเกิดขึ้นจากการข่มใจ แน่นอนแหละท่านจิตใจเราเสมือนสายน้ำ มีปกติไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอ ใจคนที่ดีๆใจคนที่งามๆใจคนที่เย็นๆเพราะประคองใจ พระโบราณท่านจึงผูกเป็นคำสอนจำง่ายๆว่า หากเรามีความข่มใจได้ชีวิตเราจะงามด้วยธรรมะสี่ประการ หนึ่งอย่าใจ เติบเสิบสารการจับจ่าย สองอย่าใจแตกแหลกสลายหลายเมียผัว สามอย่าใจตกทุกภัยอย่าไหวกลัว สี่อย่าใจต่ำทำชั่วมั่วโลกี สี่ประการนี้เป็นอัญมณีโบราณ ที่นำพาให้เป็นส่วนผสมผสานของชีวิต ความข่มใจประการนี้ อย่าใจเติบ ใจเติบคือใจใหญ่ อย่าเสิบสารคือสุรุ่ยสุร่าย ใจเติบเสิบสารพินาศทุกคน แต่ถ้าข่มใจได้ อะไรจำเป็นต้องใช้อะไรจำเป็นต้องมีอะไรจำเป็นต้องปล่อยวางอะไรจำเป็นต้องสละไป เราก็รู้ตัวเราก็จัดการได้อย่างงดงาม ใจเติบเสิบสารทำให้ชีวิตร่มจมเสมือนนาวาชีวิตเรือที่มีรูรั่ว หามาเติมเดี๋ยวก็รั่วออกไปสุดท้ายน้ำที่อยู่นอกเรือก็พาให้เรือนั้นจมไป ประการที่สำคัญประการที่สองอย่าใจแตกแหลกสลายหลายเมียผัว พื้นฐานของชีวิตความสุขความซื่อสัตย์ เป็นสิ่งที่สำคัญ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่ความซื่อสัตย์เป็นความงดงามของชีวิตคู่ ถ้ามีความซื่อสัตย์ให้เกียรติกัน ขยันทำมาหากินเกื้อกูลกัน ยกย่องกัน ประการนี้แหละ ก่อให้เกิดความรักความสามัคคีเป็นคู่สร้างคู่สมไม่ใช่คู่เวรคู่กรรม ประการที่สาม อย่าใจตกทุกภัยอย่าไหวกลัว แน่นอนชีวิต ทุกเพศทุกวัยอายุไขมากน้อยเท่าไร ต้องเจอปัญหาทุกคน เด็กก็เป็นปัญหาแบบเด็ก ผู้ใหญ่ก็มีปัญหาแบบผู้ใหญ่ คนทำงานก็มีปัญหาแบบคนทำงาน ผู้บริหารก็มีปัญหาแบบผู้บริหาร สามเณรก็มีปัญหาแบบสามเณร พระก็มีปัญหาแบบพระ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็มีปัญหาแบบผู้ช่วยเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสก็มีปัญหาที่ต้องแก้ไขรับผิดชอบในตำแหน่งของสมภารเจ้าวัด นายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศนักธุรกิจเจ้าของบริษัทมหาชนต่างๆก็มีปัญหาเฉกเช่นเดียวกัน แต่ใจอย่าตก ประคองใจให้ดี อย่ามองปัญหาเป็นศัตรู ต้องมองปัญหาให้เป็นครู และนำพาชีวิตของเราสร้างที่พึ่งให้ได้ ประการสุดท้าย อย่าใจต่ำทำชั่วมั่วโลกี ข้อนี้ บุคคลใดก็ตามที่มีโอกาสในการทำสิ่งไม่ดี เราต้องรีบดัดนิสัยเรา เราต้องรีบขัดใจเรา เราต้องหานาทีทองของชีวิต ยกจิตยกใจ แน่นอนแหละท่านถ้าปล่อยจิตปล่อยใจ ตามใจเรามาก สุดท้ายความฉลาดก็น้อยลง ความประมาทก็ทำหน้าที่ การข่มจิตข่มใจประการนี้ ภาษาพระท่านสอนสรุปง่ายๆว่า ต้องรู้จักข่มต้องรู้จักขืน เราจะรู้ตื่นทุกคน ข่มในที่นี้คือข่มใจตัวเอง ขืนในที่นี้ก็คือขืนใจตนเอง ขัดใจให้สะอาด อย่าไปขัดคอคนอย่าไปขัดขาใคร ขัดใจของเรามีความสุขดีกว่า ขัดใจของเราให้สงบเย็น ขัดใจของเราให้มีปกติ ไม่ทำร้ายคนอื่นด้วยการกระทำทางกาย ไม่ทำร้ายคนอื่นด้วยการใช้วจีกรรมฟาดฟันบูลลี่ดูถูกดูหมิ่น ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นอัญมณีที่พึ่งของชีวิต ธรรมีกถาทั้งสี่ประการที่อาตมะได้นำมาเพื่อ วิสัชนา ให้ญาติโยมท่านทั้งหลายเห็นว่าที่พึ่งโดยพื้นฐานในชาติปัจจุบันทุกท่านก็ปรารถนา แต่ที่พึ่งที่ยั่งยืนและสงบเย็น ต้องมีส่วนผสมผสานทั้งสี่ประการ หนึ่ง ขยันหมั่นเพียร สอง มีความไม่ประมาท สาม สำรวมระมัดระวัง และสี่ ข่มจิตข่มใจ สี่ประการนี้ เป็นความฉลาดทางอารมณ์ เป็นการสร้างที่พึ่ง เพื่อนำพาชีวิต ไปสู่ฝั่งแห่งความสงบเย็น ชาตินี้ก็มีความสุข ชาติหน้าก็ไปอย่างมีต้นทุน ไม่ต้องไปอ้อนวอนร้องขอไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าว ไม่ต้องทำตัวเหมือนนักโทษโทษนั่นโทษนี่ แต่เราก็สามารถ ใช้ส่วนผสมผสานทั้งสี่ประการ ท่านทั้งหลาย ชีวิตคนโดยพื้นฐาน ในปัจจุบัน หากใครสามารถเกินอายุไขหกสิบปีแล้ว ถือว่าเป็นวัยเกษียณอย่างเกษม ใครที่มีอายุยืนสุขภาพดีถึงแปดสิบปี ก็เป็นปูชนียบุคคล ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่ย่าตายาย ก็เป็นพระอรหันต์ในบ้าน เป็นพระประธานในครอบครัว เพราะฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ก็เข้าใจสัจธรรมอย่างแท้จริงว่า วันวานที่ผ่านมา เราก็สร้างแต่ที่พึ่งในชาตินี้ เราก็สร้างแต่ที่พึ่งอันเป็นเกาะของชีวิตแบบปัจจุบันทันด่วน แต่เราก็ไม่ได้สร้างที่พึ่งที่ยั่งยืน แต่หลังจากอายุไขผ่านสี่สิบปีมาแล้ว ญาติโยมทุกท่านจะเห็นว่า ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว เราทุกคนก็ปรารถนาความสำเร็จของชีวิต แต่หลังจากครึ่งชีวิตผ่านมาแล้ว เราทุกคนก็อยากจะมีความสุขที่สงบเย็น มีพื้นที่ที่ปลอดภัย มีสุขภาพร่างกายที่มีโรคภัยไข้เจ็บที่หมอรักษาหาย ตามวัยของสังขาร เราก็ไม่ได้บนบานศาลกล่าวว่าชีวิตฉันจะต้องร้อยยี่สิบปี แต่ฉันก็ไม่ประมาท พร้อมที่จะเดินทางต่อไปสู่สถานีข้างหน้าของชีวิตคือสุคติสัมปรายภพ ประการทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นที่พึ่งที่ยั่งยืน จะอยู่หรือจะไป ใช้ได้ทั้งชาตินี้และชาติหน้า การทำบุญ การรักษาศีล การเจริญภาวนา ก็เป็นส่วนผสมผสานของที่พึ่งอันประเสริฐของชีวิต หากญาติโยมท่านทั้งหลายเจริญจิตเช่นนี้บ่อยๆ ภาวนาในใจว่า อย่าใจเติบเสิบสารการจับจ่าย อย่าใจแตกแหลกสลายหลายเมียผัว อย่าใจตกทุกภัยอย่าไหวกลัว อย่าใจต่ำทำชั่วมั่วโลกี ถ้าเราประคองใจได้สี่สถานเช่นนี้ เราก็สามารถสร้างที่พึ่ง ทั้งในโลกนี้ และในโลกหน้า โลกนี้เราก็อยู่อย่างมีความสุข โลกหน้าเราก็ไปอย่างมีความหวัง ความหวังในที่นี้ เราก็ไม่ประมาทเพราะเราฉลาดในการสร้างที่พึ่งตั้งแต่วันที่เรามีลมหายใจ ยามใดก็ตามที่โยมเหนื่อย ยามใดก็ตามที่โยมท้อ หรือยามใดก็ตามที่โยมผิดหวังในการดำเนินชีวิต ขอให้กลับมาทบทวนชีวิตว่า เราได้สร้างที่พึ่งของชีวิตสี่ประการครบถ้วนหรือยัง ถ้าคุณโยมขยันหมั่นเพียรแล้ว คุณโยมมีความไม่ประมาทแล้ว คุณโยมสำรวมระมัดระวังชีวิตแล้วคุณโยมข่มจิตข่มใจได้แล้ว ไม่มีโอกาสในการที่จะผิดพลาด เพราะคุณโยมได้ฉลาดในการสร้างที่พึ่งให้กับตนเองและครอบครัว อย่าไปเสียเวลากับการรอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พร เราสามารถสร้างพรให้เกิดขึ้นได้ จากการสร้างที่พึ่ง อันประเสริฐอันเป็นเหตุนำพาชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งนาวาชีวิตของเรา ทบทวนดูแลนาวาชีวิตว่า มีรูรั่วเยอะไหมเพราะนาวาชีวิตจะถึงฝั่งได้ ต้องอุดรูรั่วของชีวิตให้ดี ประคับประคองนาวาชีวิตที่ต้องเผชิญกับลมกับฟ้ากับฝนกล่าวคือความทุกข์อุปสรรค แล้วนำพาชีวิตของเรา ให้กลับเข้าถึงฝั่งแห่งความสงบเย็น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ทรงโปรดการทรงเรือใบเป็นอย่างยิ่ง เพราะการทรงเรือใบ คือปริศนาธรรม พระองค์ท่านรับสั่งความตอนหนึ่งว่า เรือใบเป็นกีฬาชนิดเดียว เมื่อนำพาออกจากฝั่งแล้ว ต้องพาชีวิตของตนเองกลับเข้าฝั่งให้ได้ และพระองค์ก็ใช้ที่พึ่งทั้งสี่ประการนี่แหละ ในการนำพานาวาชีวิตเรือใบที่พระองค์ท่านทรงแล่นออกไป เจอฝนเจอฟ้าเจอแดดเจอคลื่นเจอลม ก็เหมือนชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ปฐมวัยก็เจอฟ้าเจอฝนอุปสรรคระดับหนึ่ง เต็มที่ที่สุดก็หกล้มเต็มที่ที่สุดก็ไม้เสียบลูกชิ้นทิ่มเท้า วัยหนุ่มสาวก็ผิดหวังกับเพื่อนผิดหวังกับความรัก วัยทำงานก็มีอุปสรรคความเห็นที่ต่างทักษะที่ไม่เท่ากัน การดำเนินชีวิตก็เฉกเช่นการนำพานาวาชีวิตก็คือเรือใบ พระองค์ท่านก็รับสั่งเป็นพรตอนหนึ่งว่า เมื่อเรานำเรือใบออกจากฝั่งแล้ว เราก็ต้องพาเรือใบนาวาชีวิตนี้ กลับคืนสู่ฝั่งให้ได้ มีคำสำคัญประการเดียวคือชีวิตต้องถึงฝั่ง ชีวิตต้องถึงฝั่ง แล้วทำเช่นไรชีวิตจะถึงฝั่ง ก็ทำดังธรรมมีคาถาทั้งสี่ประการ ที่อาตมะได้นำมาเป็นธรรมบรรณาการ เป็นของขวัญ มอบให้กับญาติโยมท่านทั้งหลายว่า เราขยันทำมาหากิน เราก็เป็นหนี้แต่เราก็ต้องรู้จักบริหารจัดการหนี้ เพราะการเป็นหนี้นี้เป็นทุกคน แต่จะเป็นหนี้อย่างไร ให้นาวาชีวิตของเรานั้น ไม่ถึงกับทุกข์ระทม อย่าเป็นหนี้สินจนพ้นล้นพ้นตัว เราต้องบริหารจัดการตัวให้พอดีให้พองาม มีประโยชน์ในการดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท และสร้างบรรยากาศของชีวิตของเรา ให้งดงามด้วยการสร้างที่พึ่งอันเกษม พึ่งตนได้ พึ่งบุญได้ พึ่งคุณได้ พึ่งพระได้ และสุดท้ายเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แต่หากเราสามารถเป็นที่พึ่งให้พ่อแม่ได้ เป็นที่พึ่งให้พี่น้องได้ เป็นที่พึ่งให้เพื่อนร่วมงานได้ เป็นที่พึ่งให้ศิษยานุศิษย์ได้ เป็นที่พึ่งให้กับเพื่อนร่วมโลกได้ เพราะเราท่านทั้งหลาย เดินทางมาเส้นสายเดียวกัน คือบ่ายหน้าไปสู่ความตาย เมื่อเราเกิดมาไม่ว่าจะชาติใด ศาสนาใด ภาษาใด เราทุกคน เกิดมาบนเส้นทางสายเดียวกัน คือการเดินทางไปสู่ความตาย ความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่หากเราไม่สร้างที่พึ่งให้ยั่งยืนและร่มเย็น นั่นคือสิ่งที่น่ากลัว เพราะบางครั้ง ตายก่อนตายก็มี ตายทั้งยังมีลมหายใจอยู่ก็มาก แต่ตายในที่นี้ไม่ใช่ตายทางด้านร่างกาย แต่ตายทางความคิด ตายด้วยจิตวิญญาณ ตายด้วยการไม่ทำมาหากิน ตายด้วยความประมาท ตายด้วยการไม่สำรวมระมัดระวัง และตายด้วยการไม่รู้จักข่มจิตข่มใจ ทั้งสี่ประการนี้เป็นธรรมะการสร้างที่พึ่ง ก็คือเกาะของชีวิต บุคคลใดก็ตามมีเกาะของชีวิต บุคคลนั้น มีทีปธรรม ก็คือธรรมะที่สร้างชีวิตให้งดงามด้วยเกาะอันสำคัญ ขออนุโมทนา ในกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติ ของญาติโยมทุกคนทุกท่าน ในสถานการณ์ปัจจุบัน จะมีอะไรก็ตาม ที่สร้างความรำคาญ สร้างความไม่สบายใจ หรือสร้างข้อจำกัดของชีวิต จากการเสพข่าวก็ดี จากการดำเนินชีวิตก็ตาม หรือจากการทำงาน ขอให้ญาติโยมท่านทั้งหลาย ได้นำธรรมีกถา การสร้างที่พึ่งทั้งสี่ประการ นำไปผสมผสานบริหารจัดการความทุกข์ดำเนินชีวิตให้ถึงสันติสุขด้วยธรรมะสี่ประการ หนึ่ง ขยันหมั่นเพียร สอง ไม่ประมาท สาม สำรวมระมัดระวัง และสี่ ข่มจิตข่มใจ ขออนุโมทนาสาธุการ ท่านทั้งหลาย ผู้ที่มีความขวนขวาย สร้างพรแห่งความเพียร เพื่อเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นอุปกรณ์ในการดำเนินชีวิต และสร้างพรให้เกิดขึ้น แก่ตนเอง ครอบครัว ชุมชน องค์กร สังคม ประเทศชาติ ขอเราท่านทั้งหลาย มีความผาสุกวิหารธรรม อยู่ร่มเย็นเป็นสุขสวัสดี ภายใต้ร่มบารมีธรรม แห่งสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ทุกคนทุกท่าน ขออำนวยพร